สวัสดีครับวันนี้บ่าวป้อมมารีวิวบ้านพักครูนะครับมาให้ชมกันบอกนี้งานนี้นะครับบอกเลยว่าสงสารคุณครูมากๆนะครับบ้านพักให้ความรู้สึกเหมือนบ้านร้างบ้านผีสิงนะครับแถมมีเพื่อนบ้านเป็นตุ๊กแกเป็นนับสิบมาคอยให้กำลังใจและก็อาศัยอยู่ด้วยงานนี้นะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าสยอง จากภาพนะครับโดยที่คุณครูคนหนึ่งได้โพสต์ภาพรีวิวที่พักของตนเองซึ่งครูประจำการอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยโพสต์ดังกล่าวคุณครูได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ารีวิวบ้านพักครู นะครับสั้นๆคำเดียวสู้ หรือจำเป็นต้องสู้ก็อีกเรื่อง เรื่องราวดังกล่าวนะครับก็ถูกนำเสนอนะครับโดยช่องข่าวช่องสามนะครับที่มีซึ่งบ้านพักครูดังกล่าวเป็นบ้านพักชั้นเดียวนะครับสภาพบ้านมีความเก่าและ ชำรุดรอการซ่อมแซมหลายจุดและยังมีซากไข่ตุ๊กแกนะครับเต็มผนังไปหมด ส่วนจุดที่พีคที่สุดนะครับคือในขณะที่ครูกำลังเอาไม้ไล่ตุ๊กแกอยู่นั้นก็เรียกว่าวงแตกเพราะตุ๊กแกตัวที่ซ่อนอยู่หลังโปสเตอร์นับสิบตัวต่างแห่กรูวิ่งกระจายหนีเต็มห้องสร้างความขนลุกให้กับคนที่กลัวตุ๊กแกนะครับเป็นอย่างมาก และจากรายงานข่าวก็พบว่าคุณครูได้สอนที่นี่เป็นระยะเวลาสองปีและเพิ่งได้เข้าที่บ้านพักครูเนื่องจากครูคนเดิมเพิ่งเกษียณออกไปนั่นเอง โอ้ดูจากภาพนะครับ โอ้ยบ่าวป้อมก็ว่าบ้านผีสิงชัดๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีข่าวเพิ่มเติมจะมาแจ้งนะครับพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ